เอาเลยครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับผมเกมของ DIA นะครับผมหรือว่า Deer นั่นเองนะผมไม่รู้ว่า Deer ที่แปลว่ากวางหรือเปล่าไม่ใช่นะมันไม่ใช่เกมที่แปลว่ากวางนะผมก็มากับน้องผมนะครับผมก็มานั่งข้างเพื่อนๆนะ ดีครับสวัสดีครับ โอเคนะก็ เป็นเกมผีอินดี้อีกแล้วนะที่ผมหยิบขึ้นมานะผมเกมนี้มีมูลค่าหกสิบแปดเมกเท่านั้นนะถ้าใครอยากจะโหลดก็โหลดมาได้นะครับผม โอเคมา ลุยกันเลยครับผมอ้าวโอ้โหเริ่มงี้เลยนะเริ่มงี้เลยนะครับ มีเสียงนะครับ DIA อุ้ย population หนึ่ง ประชากรคนที่หนึ่ง เชี่ยไปทางไหนครับ ข้างหลังไปไม่ได้ขาวโพลนเลยนะ เราไปข้างหน้าเลยนะ หนึ่งคืออะไรวะ เชี่ย เงียบไปแล้วครับเสียงเงียบไปแล้วนะเปิดเสียงกัน โอ้ย โอ้โห ลุกไหมเนี่ย เอ้ยยังยัง โอ้โห นี่ใช้ภาพ Unity นะ Population ยังหนึ่งอยู่คืออะไรเนี่ย ตันครับ ตันแล้วอะไปทางนี้เหรอ เชี่ยมีโน้ตครับมีโน้ต อะไรอะ Thank you you for ขอบคุณที่ สร้างเมืองนี้ใหม่ เอ้ยกลายเป็นสองแล้วครับ contribution แปลว่าอะไร แปลว่าน่าจะสร้างใหม่โอ้ย โอ้ย เชียเอ้ยมัน เชียเมื่อกี้มันเป็นสองนะเมื่อกี้มันแบบแบบเป็นสองผมก็เลยแบบดูตรงนู้นอยู่แล้วก็ ไหนบอกไม่มีอะไรไง มีทางใหม่แล้วครับ หรือเปล่าหรือไปทางไหนเนี่ย เออไปทางนี้แล้วกัน อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ต้องไปทางนี้หรือเปล่า เออช่างมันเถอะก็เดินไปแล้วกันนะมันเหมือนเป็นทางใหม่ทางเนี้ย เอ่ออะไรอะ The monster don't find me inside the tower ปีศาจไม่มีทางหาฉันเจอ ข้างในตึกเนี่ยอย่างแน่นอน ตึกไหนอะ เฮ้ยเฮ้ยมีเสียงครับมีเสียงอีกแล้วอะเสียงแปลกๆนะ อุ้ยเชี่ยเอ้ยกูว่าแหม cutscene
ซีน
radio เหรอ มันเหมือนยังใช้ได้ได้อยู่นะแต่ว่าฉันไม่ได้ยินอะไรจากข้างในมันเลยอะ ไม่ได้ยินอะไรเสียงไม่ได้ยินเสียงจากเรดิโอนะเออ เงียบอีกแล้วอะ อุ้ย เชี่ย ตกใจหมด อะไรอะตรงนั้นอะ เหมือนมีเสียงมาครับจากเรดิโอนะ เชี่ยคนเหรอ อ่า fuck เชี่ย อะไรเนี่ย เฮ้ย โอ้ย มัน มันคืออะไรสอง มันยังเป็นหนึ่งอยู่เลยอ่ะ อย่าบอกนะว่าสอง คงไม่ใช่หรอกมั้ง
อุ้ย ศพขยับ
เชี่ย
เกมไม่ได้นอนเอียงนี่หว่า
เออ ไปดีกว่าครับ โอ้ย หนักใจว่ะ เฮ้ย
If anyone's listening to this, don't get close to the body.
เออ ถ้ามีใครได้ยินสิ่งนี้
Don't touch it.
เออ อย่า อย่าอย่าใกล้ผู้คน
It's not what you think.
มัน มัน
It's...
มันเกินกว่าที่คุณจะคิดอะนะ แต่ มัน
It's a dead man.
มันคือ คนตาย
What am I saying? But if... if anyone is out there...
เออ อย่าไปจับ คือเหมือนมันบอกว่าอย่าไปจับพวกคนตายนะครับ โอเค เราไม่ได้จับเลยนะ เริ่มหนักขึ้นมาเรื่อยๆครับ นี่หกสิบเมกนะเนี่ย อะไรอ่ะ เอ่อ population หนึ่ง โอเค ต้องมีรหัส Can you open the gate? Hello มีใครสามารถเปิดประตูได้ไหม เออ
What are you doing there? Yes, I'll open the gate in a moment. Come in fast.
เข้ามาข้างในเร็วๆ It said the people before I enter are you outside city อะไรอะ
What? No, I'm here. There's also that body after you. Dude, get in!
อุ้ย เปิดแล้วครับ คือเมื่อกี้เราถามว่าทำไมถึงไม่มีผู้คนเลยนะในเมืองนี้ เขาบอกว่ายังมีเราอยู่ อ๋อ สองคนนี่คือเรากับมันหรือเปล่าครับ น่าจะใช่นะ
I'm in the center of the city.
อะไร
Get over here.
ฉันอยู่ ใจกลางของเมือง
It's not safe outside.
ตามมาเลย
Jesus, dude, what were you thinking coming to this place?
ข้างนอกไม่ปลอดภัยหรอกนะ ข้างในปลอดภัยกว่าเยอะ เป็นเสียงผู้หญิงพูดนะ วิ่งไม่ได้เลยครับ ต้องเดินแบบนี้นะ อืดอาดมากเลยนะ คือมันมีอีกคำถามหนึ่งก็คือว่า อะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วอะ ประเด็นคือว่าแบบเขาบอกว่าข้างในนี้ปลอดภัยกว่าให้เราตามมานะ แล้วก็อย่าไปจับตัวต้อง จับต้องตัวคนตายนะครับผม เชื่อมีอีกแล้ว อุ้ยเฮ้ย เชื่อมีอีกแล้ว อุ้ยเฮ้ย
โอ้โห
เชี่ยคือแบบอะไรอ่ะทำไมมันมีเนี่ยอยู่ๆมันก็กลายเป็นหนึ่งอีกแล้วอ่ะ
It's just playing dead. It's pretending so it can get closer to you.
เออ
It's also pretending to look like a human.
เออความตายเข้าใกล้คุณเห รออะไรอ่ะ เสียงของเดียจะสามารถนำทางฉันได้แนะนำฉันได้นะครับ ข้างหน้าป้ายมีอีกแล้วอะกูว่ากูโดนอีกแน่เลย เชี่ยแคบ
น่าจะพุ่ง
อย่าอย่านะเพื่อนเฮ้ยเสียงเปลี่ยนโหยกูวิ่งไปเลยนะไหมกูกูห่างจอแล้วเนี่ยกูห่างจอแล้วกูกูกูไม่เอาละนี่แค่เกมหกสิบเมตรนะเนี่ยโอ้โหไอ้เชี่ยกูเตรียมตกใจเลยหนึ่งโอ้ยเชี่ยมันจะพุ่งไหมอะเขาบอกห้ามแตะตัวทำไงอะ
โอ้ย โห
กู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 ไม่มองอ่ะเอ้ยกูจุกกูจุกเฮ้
โอ้
ไม่ได้แดกกูหรอกนะไม่ได้แดกกูหรอกนะกูจุกได้อ้าวอ้าวอ๋อนึกว่าทางตันครับเกมหนักมากเลยโอ้โหมีอีกแล้วครับแคบมากอุ้ยไม่ใช่เสียงเดิมครับเป็นเสียงเหมือนว้าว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 อะไรเนี่ยมันจะดังไปไหมอ่ะผมไม่รู้อ่ะไม่เป็นไรนะผมอัดเสียงไมค์แยกกับเสียงเกมไว้นะครับเอ่อที่ผมไปอ่านมาดูเนี่ยเขาบอกว่าเกมนี้มีเวลาสิบนาทีนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะมีไมค์แล้วครับพูดมาสิพูดมาสิมันมีเสียงเรดิโอครับคือจะรอให้กูตกใจก่อนค่อยพูดถูกไหมที่ผมจะบอกเนี่ยคือว่าเกมนี้มันเขาบอกว่าใช้เวลาจบได้แค่สิบประมาณว่าสิบนาทีก็จบได้นะผมกูกูอย่างนี้ละกูอย่างนี้ไม่ได้แดกหรอกนะพอดีผมพี่หันหลังอะน้องคุณไม่เป็นมุมงั้นนะ
ทำเหมือนเดิม
นี่กูอย่างนี้เลยกูเอียงอย่างนี้เลยกูเอียงก่อนเฮ้ยยัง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 ข้างล่างมีอีกเอ้ยเดี๋ยวนะมันเหมือนที่เดิมเลยเว้ย
แต่
แต่ไม่มีศพแล้วครับจะพุ่งมาสิใช่ไหม จ๊ะ
I see you. Do you see the tower?
เฮ้ยฉันเห็นคุณแล้วเธอคุณเห็น
Quick!
tower นั่นไหมมาฉันเร็วๆเลยไหนโอ้ย
โอ้
เชี่ยอยู่ก็มืดครับ อย่านะสัตว์ เอ้ยไปแล้ว
Might.
อิดมันอาจจะ
It might not hide itself anymore at night. Please be fast. I don't want to be trapped here alone.
เร็วกว่านี้ได้ไหม
We could get out together.
ฉันไม่อยากติดอยู่ที่นี่คนเดียว เราอาจจะไปด้วยกันก็ได้นะ ไม่ทันแน่เลยอ่ะ กูเตรียมแน่เลยอ่ะ กูเตรียมโดนแล้วล่ะ มันมืดแล้วอ่ะ วิ่งสิเว้ย เร็วกว่านี้ได้ไหม โอ้ย population เอ้ย เป็นสองเลยครับ อยู่มันเป็นหนึ่งเป็นสองคืออะไรวะ
เดี๋ยวแม่งต้องมีแน่เลย
แม่งอย่างกับลานบอสไฟท์ เชี่ย โห โอเคเราถึง tower แล้วครับ
อุ้ย
population สองนะ สองครับ คือเรากับมันเหรอหรือยังไง ผมไม่เข้าใจครับ ถึงแล้ว อิดล็อก อ้าว ล็อก
หันหลังไปจะเจอไหมเนี่ย
เฮ้ย เดี๋ยวนะ เอ้ย ยังยัง
Wait, I'll unlock the door.
เออ ฉันล็อกประตูไว้เองแหละ อ้าว เชี่ย เฮ้ย เอ้ย
อืม
เชี่ย อะไรอะ
ก็เหลือหนึ่งแล้ว
เหลือหนึ่งครับ เดี๋ยวนะ เอ้ย เออ เขาบอกให้เข้ารีบเข้ามา อะไรสักอย่าง เอ้า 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 เฮ้ย
You actually came here.
เว้ย เชี่ย ตกใจซาวเลยแหละเว้ย เชี่ย ตกใจซาวเลยแหละ คือ คือ อันนี้ไม่เท่าไหร่นะ ตัวเนี้ย เออ จบ น่าจะจบแล้วหรือเปล่า
Thank you for your contribution to this city.
ขอบคุณที่เข้ามาในเมืองนี้ หรือยังไงครับ contribute เดี๋ยวผมแปลให้นะ น่า น่าจะจบเกมแล้วหรือเปล่า โอเค จบแล้วครับ เสียงเรดิโอจบไปแล้วนะ I'm not done with you yet.
I'm not done with you yet.
License License ฉันยังไม่จบกับคุณในตอนนี้นะ มีอีกเหรอ พอแล้วมั้ง License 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 อย่านะ อย่า เอ้ย โอ้ย ตกใจหมด กูก็นึกว่าจะอะไร ขอบคุณที่เล่นดีอะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมสำหรับ DIA นะคือแบบหกสิบเมกที่หลอนมากเลยนะผมคิดว่าเป็นหลอนมากเลยนะรู้ผมหลอนเป็นคนเดียวไม่รู้ คือแบบ ฉาก jump scare มันทำดีนะผมว่าเออถ้าคุณได้ยินเสียงเนี่ยคุณจะ
มันนิ่ง
ถือว่าได้ดีเลยนะครับผมมันจะแบบชู่ชู่แต่ว่าไอฉากสุดท้ายไม่เท่าไหร่นะ คือไอฉากตัวใหญ่อะผมว่ามันยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะคือแบบผมก็ยัง ไม่กรีดได้นะฉากสุดท้ายอะเออ ว้ายเชี่ยกูตกใจซาวนี่แหละอืม ก็เป็นเกมอีกเกมหนึ่งที่ผมเล่นจบไปอีกแล้วนะผมก็ ชิวๆอ่ะเกมผีอ่ะ มีอะไรน่ากลัวอีกแล้วครับผมไม่มีอะไรเลยนะเกมนี้คือแบบแค่หกสิบเมกจะทำอะไรผมได้อ่ะเออนะ เชี่ยมีอีกแล้วอุ้ยว้าย อุ้ย โอเคก็สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยในการทำคลิปต่อๆไปแล้วก็ถ้าใครอยากให้เล่นเกมผีแบบนี้อีกก็คอมเมนต์ไว้กดไลค์ไว้นะครับผมโอเค เป็นเกมผีสั้นๆนะตามเว็บเดี๋ยวผมจะทิ้งเว็บให้ ไว้ให้นะครับผมก็ไปโหลดกันได้นะมันมีหลายเกมมากๆเลยนะครับผมมีทั้งเกมฟรีเกมเสียตังค์นะส่วนใหญ่อยากเป็นเกมสั้นๆนะครับผมโอเคถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยในการทำคลิปต่อไปโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม ครับ